อันนี้มีแต่ตัวมุเปิดเดียว
หลังจากที่เรากลับมาแต่นาก็สินึ่งข้าว
ตัวมุก็ยังมามือละ
นึ่งข้าวเตรียมเมน
เอามีอีมุกับเพลบูคามบ่มี
ู เตรียมเมนูเฮ็ด ขวนให้แม่เฒ่าเฮ็ดขวนผูกแขน มื้อแลงสิมีก้อยหอย ก้อยหอยเชอรี่ ก้อยหอยเชอรี่แล้วก็มีต้มไก่ มีต้มไก่พร้อม
ตีโกนโหดก็ต้องให้ยากันเรือ
อืมมีไก่สองตัว ไก่ตัวละแสนสี่สิบพันกับแสนสามสิบพัน กับหมู
ทำอะไรเป็นหมู่
อ่ะนะคะต้มหมูแล้วก็
โต้
ต้มไก่
ฉันเตี้ย
ก้อยมักหอย
สร้างโลก
อ่า
ใจซื้อกินจะเจ้าเนาะ
เตรียมเมนูไว้มื้อแลง ผูกแขน
มันเหนื่อยนะ
แม่
งานมาค่ายไป
แล้วเราสิมา หั่นมักหอยเชอรี่ซอยมักหอยเชอรี่แล้วก็ เตรียมผักเตรียมหยังไว้ไว้ก้อยมื้อแลง หอยเชอรี่หัวใหญ่ๆเลย
เกือบมาพอเนื้อเลย พอเรียบแล้วแค่เพิ่นว่าออก โอ้ย เสื้ออันแกเลยมุก จากยืนเลยกูรถเต็มมันมุกไปเบิ่งเลย
อันกล้องยืดรถหั่นน่ะ ได้ลงปะ
บ่
กล้องวงจรยืดรถ
อันตรสาร
เก้าร้อยเก้าสิบ มีเงินก็ซื้อมาติดเสื้อหน้าเหือน
เฮ้ยมันติดซื้อ
มาติดไว้
ทำนี่เลยกลางคืนกะ
เห็นกลางคืนจะเห็น
นี่ก็พอเลยจื้อหน้าโกนเมื่อก็เสีย เสียดืด
มีเงินโทรก็คืออันมึงว่านี่เป็นยังแซงรถรถเตี้ย
ๆอยู่ละ
มีเงินโทร จะในคู่จะอาหารสี่ร้อย
มันนะแกมันจุยานะ
บนดุดร้อย
แกงนะ
เนี่ย
มึงตอบปะ
ดูอย่าง
มือนึงละเม็ดละ
หยิบดูต่อ
ซอยปีกล้วยใส่พร้อมนะครับก้อยหอย
แล้วไม่ดอก
จะได้กินหลาย
มีเสียงมั้ง
มาอีกแล้ว
ยาก
สบายดี
สบายดี
ป่า
ห้องก็บอกนอกไฟมาลองสมาทันนะ ไม่
อ๋อ
อาหารห้องอ๋อมือพะโลมือสู้ปนาพี่แลกันสิ
กับก้อยหอยครับ
เห็นบลุกอันไตหันสานะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งในครัวของเรามีเมนูมาเพิ่ม พอดีน้องปิ๊ดออกไปตลาดเมื่อกี้นี่มีเมนูมาเพิ่ม เส้นข้าวเปียกนี่เด้ซื้อสดเด้นี่ ได้สี่กิโล ต้มเส้นข้าวเปียกพร้อม อันนี้เครื่อง มีเมนูมาเพิ่มเส้นข้าวเปียก
ตู้ไปที่วะ
ข้าวห่อนึงอยู่ สองไหสองหวดพุ่นน่ะ อันนี้เหลือใส่ข้าวเปียก มีไก่สองตัวมีหมู เมนูแลงนี่
ก็ลงอุ่นน่ะ แตร
ซิมตำข้าวปุ้นใส่หอย
จ้างเงี้ย
เฮ็ดแนวกิน
จังเลย
ไปเลย
ตำข้าวปุ้นพร้อมมื้อแลงได้มีเมนูใหม่ เมนูมื้อแลงเรามีต้มหมูไก่
อืม
จังเลย
ก้อยหอย
เออโหดก็ได้
หลายเมนูอยู่ มาตำส้มกันวันนี้ หม้อต้มไก่ของเรา ต้มไก่กับต้มหมูต้มใส่กันเลยนี่โปดบวกๆแล้ว ต้มใส่กันน้ำต้มมันเราก็สิเฮ็ด ต้มข้าวเปียกต่อเลย ต้มเส้นข้าวเปียก ทางนี้เป็นหอย เดี๋ยวสิกินแล้วเราก็สิก้อยหอยบัดนี้
อืม
มาเดี๋ยวเรามาตักเอาหมูเราออกไก่น่ะตักออกแล้วสุกแล้ว หลังจากที่เราต้มหมูแล้ว
Ờ, nó như thế quốc là nóหันแน่น ยาหันปลาละมุนฟองกันไหน
อืม
ไม่
น้องซื้อเย็นเนี่ยนะสาว
เออสู้ไอ้ซีจ่าสู้ล้อเอละจ้าเออันเดียวเหรอ
ก็ปิ้งกี่เกียวอ่ะ
เออปิ้งเขียวปิ้งเขียว มันอยากเข้าตรงนี้
พอดีน้องปิ้นออกจากครัว ออกจากครัวเดี๋ยวน้องปิ้นสิเอาอันนี้ไปให้ หมอ หมอที่เพิ่นมา เซอร์ขวัญหรือว่ามาเอิ้นขวัญให้เราเนาะพี่น้องเป็นวิถี ชีวิตแล้วเป็น ประเพณีของสะเผ่าเซาเมย ของเผ่าเซาเมยพี่น้อง ส่วนเมยเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นจั่งซี้เพราะว่าเป็นเราบ่สำบายก็สิเฮ็ดขวัญผูกคอต่อแขนเอิ้นเอาขวัญกัน อันนี้เสื้อของแม่ ก็สิมี ข้าวสารทางในมันนะเป็นข้าวสารแล้วก็มีเสื้อ มีฟืนเดี่ยวหนึ่ง ปกติเขาสิเอาไก่ใส่อันคล้องไปพร้อมเด้พี่น้องไก่น้อย แต่ว่าอันนี้เราบ่ใส่ก็ได้ น่าจะบ่ใส่ก็ได้ เอาไปส่ำนี้เดี๋ยวไปเอาไปให้อัน ตาที่เพิ่น เอิ้นขวัญให้ ให้เพิ่นเอิ้นขวัญ แล้วเราก็จะเอามาเรือน ไปเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปให้ตาเท้ากัน อันนี้คือโซนเผ่าเมยพี่น้อง โซนเผ่าเมยยามเรา ยามเราบ่สำบายเอาเสื้อมาให้อั่นหมอเบิ่งจั่งซี้เพิ่นก็ว่าได้ขวดโหลงที่แม่เราเป็นเนาะเราบ่ค่อยสำบายช่วงเมื่อกี้นี่ล่ะเพิ่นก็เลยว่าได้ขวดโหลงอยู่นาอันนี้เป็นชนเผ่าเมยบ่ฮู้ว่าอยู่เมืองอื่นเฮ็ดคือกันบ่อยู่บ้านอื่นเนาะพี่น้องชนเผ่าเมยอยู่ที่บ้านพลเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซอันนี้คือเอิ้นขวัญเอิ้นขวัญเมื่อเฮือนเมื่อยาววันนี้อืมแล้วแล้ววันนี้ป่าเดี๋ยวเราก็พาหมอเมื่อซื้อขวัญอยู่เฮือนเอิ้นขวัญอยู่เฮือนอีกเทื่อนึงแล้วเราก็สิเอิ้นขวัญขึ้นเฮือนเทื่อนึงบัดนี้เอิ้นขวัญขึ้นเฮือนเด็กๆใหญ่กันหมู่อันนี้คือเอิ้นขึ้นเฮือนขึ้นซานเอิ้นขวัญเมื่อเฮือนเมื่อซานบัดนี้ขวัญลงอยู่นาเดี๋ยวมาเบิ่งทางครัวเราเฮ็ดหยังไปแน่แล้ว
แล้วละ
หม้อมาแล้ว
ตอนเที่ยง
เอิ้นขวัญอยู่หน้าเฮือนทางนี้ก็มีซอยผักหอมท่าแล้วซอยผักหอมก้อยหอย
ไม้คนละมือ
ก้อยมะหอยซอยกันคนละไม้ละมือเวลามีงานมีการเนี่ยสิก็มีพี่น้องมาซอยตุ้มโฮมกันมีเส้นข้าวเปียกของเฮาได้ปลาโอ้พอได้ปลามาแต่ไหนอีกมะปีเอาก็สิก็ใส่ก้อยหอยทางนี้เป็น
โอ้
อ่ะโซนี่หน่อยเนี่ย
ไก่ใส่ผ้าขวนเส้นก็ได้แล้วก็มี
โบเข็นเขาคั่วอยู่กันมีบ่เข็น
หมูที่เราต้มไว้แล้วก็ตำเจียว
แซ่บเยอะชิมแล้วครับ
หืม
ชิมละมันขอปันหนึ่ง
ปลาซีมกันหมูคุณบ่
กินก้อนหมู
ซิมกันหมูกินกันหมู
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
ทางนี้เราก็ต้มน้ำข้าวเปียกไว้เราค่อยเอาเส้นลง
ผลไม้คนละมือหอมคนละมือ
ทางนี้หั่นผักหอมมีผักหอมป้อมผักหอมบัวผักหอมลาบใส่ก้อยหอยอันนี้เป็นไก่ใส่ผ้าขวนใส่ผ้าขวนของเรานี่เด้ก็สิมีตีนมีขามีตับมีหัวทุกอย่างครบตอนนั้นเราก็สิเฮ็ดกินเวลาหมอเซอแล้วมัดแขนผูกคอต่อแขนแล้วก็ค่อยเอาออกมาเฮ็ดกินบัดนี้นี่ไก่มีตีนมีขามีตับมีไต ใส่ผ้าขวนไว้
อ่าครับตอนนี้ มัดแขนครับ อันนี้กำลังมัดแขนให้แม่ ตุ่มกันทั้งสิ้นเลยนะครับมัดแขนกัน ตุ่มเลย
ตัว
นี่ไปพันบ่
เอาไม่ออกไม่เอาอ่ะ ไป ได้พอไปปูกันแล้วปูมา เจอปูมาแล้ว
นี่นะครับตุ่ม โฮม มันก็เป็นการ ให้กำลังใจนะครับเป็นกุศโลบายที่ดี การเฮ็ดขวัญนี่ครับ อันนี้เป็นกำลังมัดแขนให้พ่อกับแม่ นี่แหละครับเป็นประเภทนี้ที่ผมว่าอบอุ่นนะครับการเฮ็ด ขวัญเนี่ย เป็นการ ตุ้ม มากินข้าวกินน้ำร่วมกันให้กำลังใจกัน นี่ก็เป็นการกินข้าวกันนะครับกินข้าว ตุ่มโฮมอบอุ่นนี่แหละครับบรรยากาศการเฮ็ดขวัญ เมื่อนี้ก็อบอุ่นหลายครับเมื่อนี้ก็ได้ทั้งเฮ้ย บ่ได้นัดหมายกันพร้อมนะครับสำหรับลุงแหลมเพิ่นมาแต่อบรมอยู่เวียงจันทน์ก็มาแวะกินข้าวก็บ่ได้เจอกันสามปีเลย นี่บรรยากาศมื้อนี้ อบอุ่นมากครับ